ตีเด้อครับพี่น้องขอครับ b สองบานในเี่โตออนะตอนนี้บรรยากาศกลังจะเข้ามาหอดบ้านพี่โตออนะพี่น้องพากันกินข้าวพี่โตเป็ออนนแต่งผ้าเขาวขนามาสู่กินกันอุ้ยอาหารก็ลายครับพี่น้องลายสาวบ้านนเนาะกินโบเบ็ดเนาะงอกราย นี่แง,งานที่เอามากันนะันนี้อามทิบร์บมนีฮกรบไหรบรรยากาศตอนแรกก็คนยังว่าท่านมาอลารเอาพี่นอนะ้องนตอนนี้สวงหามุ่งเคงิง นีพี่ตอเป็นจา่าแมขา่ขัวน้อจ่าแม่ขัวอู้กระายต่างต่างกันจากทางบาหมาน้อยเลยน้อพี่น้องท <c oughs> างล้างเงินกระเม็นนั้นหงสีใช่พี่น้องหองสีที่พออวดเออพอลวนน,อน้อันสีขาวตลอดอยู่ในนี้พี่น้องทางล้างเงินก็จะเ,เป็นขอกเป็พชร เท้าวเทมปุรน้อยมาหูแหละสองปีก่อนสองปีสามปีนะนมาได้หมเป็นก็จะเป็นอ่าเนะื้อขั้วน้อที่พิจาอพันจกักรพันกระเห็ดทีนี้นะหลังสวยล่าบวงเองนะ้อทีนาทีเห็ดกินกว่ากินเนะ้ะ ่วนหน้าที่เสิร์ฟเฮ้ยินี่อว่าเป็นคนในเือนเนาะเสิร์ฟเขาจะแต่หน้าที่เฮ็ดกินวยางมง่งสยดยพี่น้องเลย <c oughs> อิ่มแล้ววะชิงข้าอิ่มแล้ว่ะพี่เจงเป็นพี่สับนอนเสียงหนอพี่ข้าไร้เลยเป็นเอาเนี่ยกินไมาไร้ครับเป็นเอาเนี่ยเดีอบตไนแมนข้าวกระตีซีเนี่คือจันเจ้าไปกลับเครื่อนซกซีโล่ซิโดเนาะ มันเท่าไรพี่ต่อจังวันหนาผัดมันหนาพันนะอุปกรณ์ก็จาเบิดอุปกรณ์เบิดเนอกโต๊ะท้องของบางโต๊ะอุปกรณ์ถ้วยแก้วกเจะเบิ้เต็ม้าว้าวก็จะล้างหนวยเกเ้งหนวยตัวนี้เขาเก็บบอสะอย่ามาเพิ่ิเสีตังค์อันเดี๋ยวจะเก็บกันเขาจะเห็นตังค์เวยดนาม ผู้ดเดขเจ้ากดตาข้าจเจ้าพยายามงได้ยังนะอย่าจาาากปกก่าจะน่ายข้เจ้าก๋มาอนี้นเนาะก็คืมาอรเนาะเขน่หนอะไรดิอเเรอนอะไรแคบัี่รอนมดน้าพีโนโ่น้องตอนนี้ตัดผ้ามาบรรยากาศ ยำแลงพี่น้องเลยตอนนี้เพิ่นกามานั่งตั้งเป็นสวดอธิธรรมนะพี่น้องเนาะนี่เลยคนในหมู่บ้านหรือว่าต่างหมู่บ้านก็จะมาได้ถัดเนาะเออบ้านเฮานี่บ้านเฮานี่เด่นไผ่ายเลยโป๊ๆเลยแม่นบอกนีแบบนี้วะมานั่งสวด มุขอานออนมาเฮ้นึ่งคำ้องว่าสมองหนึ่งมองหนึ่งแมกเขากระตานมานนมากเลยว่าอยู่ันนี่เป็นมานังฟังเลยเราพี่น้องเนาะมานังอันสร้งอันที่ทำลายไม่ค่อยเห็นมีอันมงให้เราไพโรด้วยือว่าอันนี้แหล้วพี่บอกคนจังเศษเนาะ พี่น้องสวัสิมีแต่ผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่เป็นมบบตัวตุ๊กหูหลังดเพิ่นพัางคเขาจะสวัแด่เพิ่นก็กินข้าวเลยนะสวัดอันที่ทำแบบเพิ่อนกันแตงข้าวผัดหน้าะัมั้งบู้ก็เกันพี่น้องถาเบิ่งค้อกินบ้านก็บ่เคย mà ăn sập ụu Thái đã thừa nè bố khen kiểu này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  Hello Hello kiểu này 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 kiểu nào? này เป็นหีดข้อฟังเล่าเลยเอิ่นมาเป่าศพนอนอุ่นเขา่อนอุ่นาะมาอุ่นงมอเขามือเลเว้ากระปุกเนี่ยไม่กระปุกกเดี๋ยวนี้มาจอมเป็นนมมือเลยแม่แต่เขาคนงี้นอนเขาไปประกาศใช่ไหมเนาะใช่ไหมโยมันบุบกระจยังเอ้อ ยาสีไทยบรรยากาศให้เบิงอด้นพี่น้องเนี่ยแปลกหูแปลกตาอยู่พี่น้องในข้างในมากอดีพอดีเกอร่อันนี้คือบรรยากาศอยู่ข้างบา้านนาะพี่น้องเน,ะ <c oughs> น,นา,านนนะเขจาจะขี่รถมาจอดเต้มอยู่ พี่น้องเป็นมาตัวเล็กนะพี่น้องจะคงมาเดี๋ยวให้เบิ้งเดี๋ยวมาแลสิมาถ่ายอยู่ข้างในให้เบิ้งตัวนี้หกมุ้งหกมุ้งเล็กหกมุ้งขึงเนาะ อ๋อทางนี่ก็มีอะไรพี่น้องพี่เป็นมานั่งอ้อคนไลยย่พี่ีน<อ>้องไปครบบ้านบ้างน้อยว่าใครเห็นเนี่ย กัสสกัตถะธรรมะกาสะกตถะธรรมาอุเบกขาะกัตถะธรมาตัณณ์เนนะภาตาภาธรรมนวะนัยคนร้ายารัเนี่ยค้ายคร วันอายาตาปะายตุกะดามาวะาตาสเนนะาภาวันอายะตาปะายตุกะดามาเจียกาหิโนดัมมานุบแต่ไหมนุบแต่ไหม นี่ตออกไม่หนักเป็เอาไปเาจะไอา่ามไปอาหยนี่ตังว่งนะครับผู้สาวน่งเออโคตนะครับคตดเพาตังเลยครับเพตัง่งไจองไม่้่ไจองอย่างนี้นะครับไหนเป๊้อือม ขอตรแรงเลยครับมีหัวหันไปเอาไม่ลงใครกินใครกินนกเหนื่อยโงนกเหนื่นมนมนมโอ้ยกินดังนุ่ม

bạn của mình đó đó là cái <laughs> cái <laughs> cái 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 ตอนนี้สวัสดีท่านไปมเลยเอาแล้วนอ,น,อ,อ,น,น,น,อน,นี่นองอาศัยเวลาบระดลนาันไน้ประมาณเทอมสมดสัดาหตอนนี้5้ากับเจ็ดมนาะประมาณสมดสดเถื่อกับบเทิงนสหลัง<อ>จากนี้เพิ่นก็นคือส เขานาบานนี้เนาะเดี๋ยวจะเป็นบรรยากาศคางลังบ้านตังจากนางท่างสวดอันิธรรมเนาะพรโตตรีอไปวพระเขาว่างเกาก็มื่วดีพอท่านดเออพระโตตรีต่อภาพสถานที่เรบอว รสชา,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 าตรสสรเตรียมกินเขาเนาะต่างตกต่างยันยอ้อห้องสีไปอันเสิร์ฟซอยเป็นสีนอ้องกับว่าเคยเห็นตะเขืออไรเลยสีรองมันะ ที่แรกว่าสีาพากันไปเสิร์ฟอ,อาหารจะเบิ่งเดวเข้าจะก้นลายอยู่พี่นนอะเขาจะเสิร์ฟห้องกับบ,บกกาสิไปบ่นกันน่าสินังอยู่น,นี่แหละคลิปห่เก็บบ่ฮะเอาไปยังแมไรออกับเ <laughs> ขา คนไลคับพี่น้องไลๆนอืม uh สิเ huh. ส kind of ิ وي. ร์ฟกันไเติยบพี่น้องแชกคนลาๆเนาะไปเก็บคนเสิร์ฟเนาะโอ้ไปเก็บบระเือน่ะเีอแล้วีีลก็คนเยอคนเยอะพอแล้วพอแล้นี่ยอะา ก็มีแบพักเลยนะทางเกเหตดแม่กล่วที่จางมากเพราะเกิดเหตเนาะเห็ดเผือรับร่องาาอแขกแเนาะหลายเมือ่อสี่ดยเนาะเห็ดห่ท่านห่นเนาะวบจานกระสบเนาะ <c oughs> กลคือแบบรลายแหงนะคิดน้องเลยตอนนี้พระเจ้าค่ะมีเขาชิงน้างนะเขาเขาจะเสิร์ฟท่านเฉยเนาะคนง่ายงายหลายแหงพี่น้องเลยทางแหกที่วัานนี้เห็นแน่นี่เนาะนี่ตัวคนที่โตงูงี่ละ ทางนี้เราจะกินตำมะฮุง,งวินัยเอาละพี่น้องเดี๋ยวเอาถ่ายบรรยากาศให้เบิง่งเพียงสังนี้กันนะะอิ่มนะาะกันมือหนาฮะเอาละถ้าเอาไปเลยเอาไปสิขอการจิ้มหนาเนอพี่น้องสบาย